สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดตัวโกดังเลย
พี่ไก่
ความยิ่งใหญ่
พี่ไก่
อะไรนะครับ
ทำโปรเจกต์นี้ค่ะสงครามส่งด่วน
มาเปิดตัวพรุ่งนี้แบบยิ่งใหญ่เลย
แล้วก็ ถามความรู้สึกใช่ไหม
ต้องพูดดังๆต้องพูดดังๆ
ก็
โอเค
ไม่ได้ยิน
รู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่านี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมในฐานะผู้กำกับแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้องไอโฟนที่ได้ร่วมงานกันในโปรเจกต์ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะแล้วก็ตื่นเต้น
29นี้คุณจะได้ดูเลยนะความห้ำหั่นความอะไร
โอ้29 นี้ก็ซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์การเดินทางของเด็กดอยคนหนึ่งนะที่กระโจนเข้าสู่สนามธุรกิจขนส่ง นะแล้วก็ห้ำหั่นกับ เจ้าสัวทุนหนาเราก็จะได้เห็นความเดือดของการแข่งขันเราจะได้เห็นดราม่าเราจะได้เห็น ความรักเราจะได้เห็นความตลก ในการแข่งขันนี้นะก็รับรองว่าดูเดือดแล้วก็ครบรสแน่นอน
แล้วก็เอาสัวก่อน
เจ้าสัวลูก
เจ้าสัว
ลูกลูก
อะไรป๋าเป็นเจ้าสัว
ลูกประดินค่ะลูกประดินค่ะ
สวัสดีค่ะป๋า
สวัสดีจ้าสวัสดี
เป็นไงบ้างคะ
รับบทเป็นคนรวยมากค่ะ
รู้สึกรวยมากเลยรู้สึกไม่เคยรวยอย่างนี้มาก่อนที่บอก ดีดี
ต้อง ปะทะอารมณ์กับนักแสดงหลายๆคนด้วยเหมือนกันพี่เอ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายเสือนี่แหละ
ค่ะ
นะ ก็นั่นแหละอดีตลูกแต่ว่าวันนี้มาเป็น แบบว่าคู่แข่ง แล้วก็ยอมกันไม่ได้ก็น่าสนใจ
ว่าแต่ละเทคส่งอารมณ์ไม่เหมือนกันเลยเหรอคะ
อะไรนะ
แต่ละเทคส่งอารมณ์ไม่เหมือนกันเลยเหรอคะแต่ละเทค
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
แต่ละเทสส่งอารมณ์ไม่เหมือน
แต่ละเทค
แต่เทส่งอารมณ์ไม่เหมือนกัน
กันเลย
อ๋อเนี่ยพูดก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหม
เลยเหรอคะ
ไม่ใช่เหมือนกันทำไมแล้วก็ให้เขามีช้อยให้เลือก
ค่ะ
เดือดขนาดไหนเดือดเอาเป็นว่า โอ้โหคือเราเนี่ยเดือดแบบเย็นๆไงอย่างที่บอกคือเราไม่ได้รู้สึกเดือดอะไรอ่ะแต่ว่าคนที่เดือดช่วยถามคนนี้เอา ว่าเดือดยังไง มันเดือดเราไม่ได้เดือดเลย
นี่ไม่ได้โมโหใช่ไหมคะ
ไม่ได้โมโหอะไรเลย
อ๋อโอเค
ดูหน้าดิโมโหอะไรที่ไหนอ่ะ
ฝั่งคนรวยก่อน น้องพีทเรื่องนี้มันรวยรวยนะลูก อะไรนะครับรวยจังเลยแล้ว
รวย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 
จังหวัดจังหวัด
เจ้าสัวเนี่ยรวยมาผมก็เลยต้องรวย
อันนี้สวม character อยู่หรือเปล่าคะสวม character อยู่หรือเปล่า
เอาไปนะครับ
อ๋อ
อันนี้ปรับตัวยากไหมคะหรือว่าไม่เลย
จริงๆมันก็ ยากเพราะตัวละครมันก็มีลักษณะของมันมี character ของมัน สำหรับเรื่องนี้ผมว่าความยากคือมันต้องมาปะทะกับนักแสดงหลายๆคนและแต่ละคนนี่คือแต่ละคนแต่ของมา การ ละครมาสู้
สิ่งที่ซ่อนไว้ในจิตใจของตัวละครตัวนี้เองมันท้าทายขนาดไหน
อะไรนะครับ
สิ่งที่ซ่อนอยู่ในจิตใจตัวละครตัวนี้ท้าทาย
สิ่งที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ
ผมว่ามันคือ
ขนาดไหน
มันท้าทายเพราะตัวละครนี้มันคืออยากให้คนยอมรับมันในฐานะตัวเขาเองไม่ใช่ลูกของเจ้าสัวนะแล้วมันเลยต้องงัดทุกอย่างออกมาเพื่อให้คนยอมรับให้ได้ เด็กน้อยบ้างค่ะ
ครับ
เด็กไหนแล้วคนหนัก
เดือดเลยนะฮะ
หนักครับเรื่องนี้ก็ดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ที่ทำกันมาครับโปรเจกต์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่สำหรับผมพี่ไก่ก็เป็นเรื่องแรกแล้วก็ ผมดีใจที่ได้มีส่วนร่วมเพราะพี่ไก่เขาทำเรื่องนี้มา4 ปีนะครับจนถึงวันนี้ที่แถลงข่าวแล้วให้ผู้ชมได้รับชมกันเนี่ย4 ปีแล้วนะครับก็รู้สึกว่าพอได้มีส่วนร่วมตอนโปรเจกต์ที่ผมทำงานกับทุกคนเนี่ยก็รู้สึกถึงพลังของนักแสดงทีมนักแสดงแล้วก็ทีม production ทุกคนครับ ก็คิดว่า ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับอยากให้คนได้ดูแล้วครับ
เมื่อกี้ต้องพูดถึงฉากที่ต้องไปยืนตรงหน้าพระอาทิตย์เมื่อกี้
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างกับการถ่ายทอดตรงนั้น
คือซีนที่แสดงในภาพในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีหลายซีนมากที่ยากครับหนึ่งในซีนนั้นก็คือพระอาทิตย์ครับผมก็ต้องไปถ่ายกัน ตั้งแต่วันแรกๆครับกาญจนบุรีครับเพราะว่าเรื่องนี้มี
กาญจนบุรี
location ที่ไปถ่ายกันเยอะมากครับก็นอกจากซีนนั้นจะมีซีนอื่นๆอีกประมาณ 120 กว่า
120 กว่า
location ที่เราไปถ่ายกันมาที่ถ่ายที่เซี่ยงไฮ้มาด้วยครับที่เมืองจีนมาด้วยครับก็รวมภาพมาทำในซีรีส์นี้ก็รู้สึกว่าแบบเป็น location ที่ประทับใจทุกอันเลยครับ
แต่เรื่องน้องไอมีของมาแนวเรื่องนี้ของเป็นแนวไหน
ของแล้วครับ
ของแบบของ
เรื่องนี้
หมายถึงว่า พลัง
อ๋อพลัง
ดูของ
ตัวละครสันติผมว่าเป็นตัวละครที่สำหรับผมคือท้าทายที่สุดตั้งแต่แสดงมานะครับแล้วก็รู้สึกว่า ใส่เต็มกับบทนี้ที่สุดเลยครับแล้วก็ดีที่ได้ร่วมงานอย่างผมเป็นเดือด ในฝั่งของผมเนี่ยทันเดอร์มีน้อง janeeyeh มีคุณพลังเนี่ยเล่นเนี่ยก็จะเป็นเดือดในแบบสุดๆแต่ของทางฝั่งพี่เอกกับของพีทเนี่ยก็จะเป็นเดือดแบบเย็นๆคือมันจะตัดสลับกันซึ่งมันก็ทำให้ balance ในตัวซีรีส์เนี่ยดูแบบน่าติดตามน่าสนใจมากขึ้นครับผมก็ประมาณครับ
ส่วน ตัวนี้คือยกล้อมอเตอร์ไซค์ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับแต่ว่าก็เลือกที่จะไม่อยากยกแล้วครับ
คนแซวบอกว่ามัน Fast and Furious หรือเปล่า
เหมือนหนังแอคชั่นเหมือนซีรีส์แอคชั่นเลยครับก็เป็นซีรีส์ธุรกิจขนส่งที่ เดือดอย่างกับซีรีส์แอคชั่นเลยครับ
โอเค สาวเดี๋ยวเข้ามาหน่อย
เราต้องเป็น working woman ใช่ไหมคะเรื่อง
ว่า
ใช
นี้
คน่ยังไงบ้าง
Working Woman คือเรื่องนี้ยากตรงที่ด้วยการทำงานในเรื่องต้องทำงานเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ยากคือติดอารมณ์ คือแบบเฉียวอยู่ว่าจะเป็นคนที่ต้องไม่ร้องไห้ต้องไม่แสดงความรู้สึกเยอะแต่ซึ่งแบบตัวหนูอะร้องไห้เก่งมาก แล้วก็ชอบโดนพี่ไก่บอกอย่าหยุดร้องเดี๋ยวนี้ห้ามร้องไห้ก็เป็น
action ปุ๊บกองแตกทุกที
น้ำตาไหลมันเศร้าอ่ะใช่ ต้อง keep cool แต่ cool ไม่ค่อยไหวอ่ะ
คือตรงข้ามกับนักแสดงอื่นที่บางคนอาจจะร้องยากมาก
อันนี้หนู
แต่เราคือเราไม่หยุด
ไม่หยุดตาบวม แล้วก็คือคันแล้วก็ยังร้องต่อกลับบ้านก็ยังร้องอีกไม่รู้เป็นไรมาใช่ไหม
หญิงหนึ่งเดียวเอาอยู่เนาะ
อะไรนะคะ
หยุดอย่างเดียวเอาอยู่
ผู้หญิงหนึ่งเดียวเอาอยู่
สวยสุดในเรื่องเพราะผู้หญิงคนเดียว
หาคู่พลังบ้าง
ครับครับ
เราไม่ได้ใช้ภาษาไทย20 ปีเหรอคะ
ครับครับไม่ได้ใช้นานมากแล้วครับ
ที่จะเป็นความหนักใจที่สุดไหมคะกับการทำงานในเรื่องนี้
ใช่ครับก็เลยต้องแบบ ฝึกภาษาไทยให้ดีขึ้นแล้วก็หลังจากเล่นเรื่องเนี้ยผมก็รู้สึกว่าด่าได้คล่องขึ้นจริงๆครับ
<laughs>
อุ้ยออกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
นะครับก็เลยทำให้ผมตอนนี้ภาษาไทยก็ดีขึ้นกว่าตอนที่เพิ่งรับบทนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้คือห้ามดีขึ้นแต่ว่าห้ามดีมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ก็ได้แค่นี้มันก็ได้แค่นี้แหละครับ
แต่เรื่องนี้คือต่างภาษาจีนด้วย
ใช่ภาษาจีนเป็นหลักแล้วตอนที่เราเล่นภาษาจีนเราก็จะมั่นใจมากกว่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราใช้มา 20 ปีอะครับมันก็เลยง่ายเป็นอาวุธที่ผมสามารถใช้ในเรื่องได้ทันทีครับ
ว่าแต่ว่าตัวพลังในเรื่องอะค่ะแบบว่า เกิดแน่นอนเรื่องนี้ว่าไงบ้าง
อะไรนะครับ
พลังในเรื่องคือแบบ
เกิด
มาแน่
ใช่ แน่นอน
会有名的这种感觉。你有什么感想？
อยากแน่นอน
ผมไม่ชัวร์ครับแต่ก็คือ ก็
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่รู้ครับแต่ก็ยินดีมากแหละที่ได้เล่นเรื่องแรกแบบนี้ที่เมืองไทยครับ
ถ้าทักทายเป็นภาษาจีนนิดนึง
ฮะ
ด่าเป็นภาษาจีนเลย
ภาษาจีน OK，大家好，那么我是帕朗。作为第一次在泰国演这部剧呢，希望你们能够尽情的享受啊，然后希望能给到你们所有人的惊喜啊，一定要看《疯狂独角兽》。
แปล
แปลว่าอะไร
แปลด้วยแปล
แปลว่าอะไร
ก็
แปลด้วยแปลด้วย
พูดอะไรไปอ่ะ ก็คือก็เป็น ก็ดีใจแหละที่ได้เล่นเรื่องนี้ครั้งแรกเสร็จแล้วก็ ขอให้ทุกคนโปรดติดตามแล้วก็เตรียมตัว รับกับ passion ที่พวกเราทุ่มเทลงไป แล้วก็ต้อง รอดู สงครามส่งด่วนนะครับ
พี่ไก่พี่ไก่
อ๋อก็ ฝากด้วยนะครับซีรีส์เรื่องสงครามส่งด่วนก็ผลงานของความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะฮะเป็นเวลาเกือบ4 ปีของเราทีมงานทุกชั้นทุกแผนกนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานดีๆกลับไปแล้วก็ได้รับความสนุกแล้วก็เต็มอิ่มไปกับซีรีส์ของเราครับฝากด้วยครับ
นะโอเคครับขอบคุณครับ
เกิดกัน